กรุงเทพไฟเขียวให้ดื่มแอลกอฮอล์ได้ถึง ห้า ทุ่ม เริ่มวันนี้วันแรก พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครได้มีการลงนามในประกาศกรุงเทพมหานครเรื่องการสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวฉบับที่ ห้าสิบเอ็ด โดยมีสาระสำคัญเพื่อให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมสามารถดำเนินการไปได้อย่างต่อเนื่องควบคู่ไปกับมาตรการด้านสาธารณสุขโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อกรุงเทพมหานครตามที่มีมติการประชุมครั้งที่สามประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาจึงมีคำสั่งให้การบริการเพื่อการจัดการประชุมสัมมนาหรือการจัดงานในโรงแรมศูนย์แสดงสินค้าศูนย์การประชุมสถานที่จัดนิทรรศการห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์สถานที่ให้การบริการห้องประชุมห้องจัดเลี้ยงหรือสถานที่อื่นที่มีลักษณะใกล้เคียงกันโดยปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัยรวมถึงแนวทางการปฏิบัติตามของกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการจัดการประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนกำหนดการอย่างเคร่งครัดและอนุญาตให้มีการบริโภคเครื่องดื่มสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในงานได้เฉพาะสถานที่ที่ได้รับการตรวจผ่านมาตรฐานระดับ เอช เอช เอ พลัส ในเวลาไม่เกิน ยี่สิบสามนาฬิกาเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมนี้เป็นต้นไป